สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณสองเนาะ ช่องนี้จะเป็นมาดามคำนวณสองพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าช่องเอากันอีกก่อนเนาะสำหรับ เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาเบิ่งของลาวสามัคคีคลิปนี้จะเป็นของลาวสามัคคีที่แตกสุดๆเมื่อวาน แต่ว่ามาดามสิ ประกาศก่อนเว้าให้ เอฟ ซี เข้าใจ สำหรับท่านที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ ถ้าบ่เห็นลาวพัฒนากับรัฐบาลไทย ให้ไปติดตามทางช่องของมาดามคำนวณ Channel เด้อพ่อแม่พี่น้อง มาดามแยกโซนเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิเว้าอีกคือเก่าเว้าไปแล้วของสายฮานอยคลิปฮานอยก็เว้าไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ จะแยกโซน เพราะว่ามาดามคำนวณมาพิจารณาเบิ่งแล้ว เอฟ ซี หายาก เพราะว่า เอฟ ซี โทรมาว่ามาดาม ของลาวพัฒนาลงไปลาวสามัคคีลงไปฮานอยลงไป บัดนี้มาดามเลยได้ไอเดียเลยมาแยกโซนให้ว่า ทางช่องของมาดามคำนวณสองสิลงแต่ฮานอยแล้วก็ลาวสามัคคีมีทุกวัน สายขยันให้มาทางนี้เนาะค่ะเนาะคือในช่องของมาดามคำนวณสองที่มาดามเว้าอยู่นี่เนาะ แต่ถ้าสายลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทย ให้ไปทางช่องมาดามคำนวณ Channel มาดามคำนวณ Channel ช่องใหญ่ช่องหลักสิลงแต่แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนา เพราะว่าจะได้เก็บลงให้ทุกท่านทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่น รัฐบาลไทยเพิ่นเข้าหลายหลายก็เอาของเพิ่นมาดองไว้บ่ได้ลงให้ เอฟ ซี เห็นสรุปครั้งเดียวก็เป็นการหลายเกินไป เอฟ ซี ก็เบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแยกโซนให้แล้วเป็นอย่างดีเอ้าเข้าใจตรงกันเด้อพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดเข้ามาว่าหาบ่เห็น หารัฐบาลไทยกับลาวบ่เห็นให้ไปทางช่องมาดามคำนวณ Channel เด้อค่ะพิมพ์คำว่ามาดามคำนวณ Channel จะเห็นเลยทันทีแยกโซนให้แล้วเป็นอย่างดีเอาสายขยันบาทนี้มาไป ลาวสามัคคี แล้วก็รูดสามลาว ลาวสามัคคีรูดสามลาว ของน้องนับเงินเมื่อวานเข้าไปสองรอบ ไปรอบลาวสามัคคี เจ็ดสี่สี่เจ็ดเต็มเต็ม รอบลาวสามัคคีรอบแรก เป็นลาวสามัคคีปกติ บ่แล้วก็มาต่อด้วยลาวสามัคคี วี ไอ พี เข้าไปเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดพ่อแม่พี่น้องค่ะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ออกที่หลังลาวสามัคคี สิเป็นคำว่าลาวสามัคคีซื่อๆ <laughs> ไม่หยังละมาดามติลาวสามัคคีซื่อๆอันนี้เป็นลาวสามัคคี วี ไอ พี ผู้ใดสิเข้าห้อง วี ไอ พี นี่ลาวสามัคคี วี ไอ พี เข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวจอหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง มีสามลาวก็สิมีลาวสามัคคี ลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็จะมีลาว วี ไอ พี อีกพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องสามทุ่มครึ่ง แล้วก็ของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มแตกสามตัวสองตัวบนล่าง รอบลาวสามัคคี วี ไอ พี พ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นจังใด มีผู้ใดตามบ่ มีผู้ใดตามเพิ่นบ่ลาวนี่รูดสามลาวนี่ของเซียนหนุ่มเข้าไปเต็มเต็มลาวสามัคคี วี ไอ พี สามตัวตดสองตัวบนล่าง เก้าเจ็ดตรงๆตัวเน้นตัวจอบนล่างออกหนึ่งเจ็ด เข้าตัวกลับ มาจังใดมีผู้ใดโชคผู้ใดหมานน้ำเพิ่นบ่ คุณแม่ที่โทรมาเป็นจังใด ได้บ่เพราะว่าคุณแม่ว่าหาลาวสามัคคีบ่เห็นเมื่อวานเพิ่นโทรมาหมานบ่คุณแม่หมานบ่แล้วก็ของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณ เอาบ่แม่นเขียนผิดบ่นี่ โอ้ลาว วี ไอ พี โอ้ลาว ลาว วี ไอ พี <laughs> เอาละเด้อเป็นผู้เฮ็ดแล้วเป็นผู้งงพ่อแม่พี่น้องมีสามลาว อันนี้ลาว วี ไอ พี อันสามัคคี วี ไอ พี อันนี้ลาว วี ไอ พี เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเขียนไว้อยู่กำกับค่ะ เข้าไปเจ็ดหนึ่ง เข้าไป เอาของเซียนหนุ่มแตกแตกสาม แตกสามรอบพุ่นตัวนี่ สั่นเนาะ นี่เด้ ปาดคุณแม่ ของเซียนหนุ่มแตกอีกตัวนี่อุ้ย สาม สามตัวสองรอบ หักกระเบื้องให้เพิ่น เพราะว่าลาว วี ไอ พี เอาเข้าตัวเดียวกันเจ็ด เก้าหนึ่ง เซียนหนุ่มกับเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด เข้าสองรอบสามตัวสองเทื่อพ่อแม่พี่น้องป้าเจ้าคือคักแท้ ลูกเขยกกแม่แม่ โอ้ยเว้าคักเนาะมาดามมาตีพ่อเลขเขาแล้วเอิ้นลูกเขยกกเลยพะนะ ลูกเขยกกแม่พะนะ ปาดของเซียนหนุ่มแตกสามตัวสองรอบพ่อแม่พี่น้อง ติดต่อกันเลย เพราะว่า รอบลาว วี ไอ พี ของเพิ่นกับเขา ลาว วี ไอ พี พ่อแม่พี่น้องคะ เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็ล่างสามเจ็ด ปาดเจ้าคือเจงแถนุ่มหน่อย หนุ่มเมียเผลอเสี้ยนหนุ่ม เพราะว่าเมียไปทำงาน ประจำ อยู่ร้าน แล้วก็ เซียนหนุ่มอยู่บ้าน เฮ็ดไร่ใส่นาเป็นหนุ่มเมียเผลอบุ้ยคือไปคำนวณเจ้าของบ้านเพิ่นคักแท้ละมาดามติ ปาดของเซียนหนุ่มแตกสองเที่ยพ่อแม่พี่น้องสามตัวว่าจังใดบาดนี้ของซ่องสุวรรณคันบ่ได้เบิ่งของซ่องสุวรรณแม่นพอแห้งเนาะอ้าวปาดเป็นตาตามอยู่เด้ ของล็อกกี้กับเขาตัวนี้ ของล็อกกี้กับเขาเล่า วี ไอ พี สามเจ็ดเจ็ดสามตัวเน้นตัวจอปาดคือมีแต่ภูเขาหลายแท้ ของเลขมีที่มากับเขา ศูนย์ศูนย์ รอบ วี ไอ เออรอบลาวสามัคคีรอบแรก ปาดหมู่เจ้าคือเขาหลายแท้บ่เขาตะข่อยกับ ชั่วเฉดใช่ติอุ้ยพ่อแม่พี่น้องมามามายับมาวันนี้อุ้ยเว้ายาวอยู่ค่ะคลิปนี้ขอโทษขออภัยเว้ายาวอยู่เพราะว่าเฮาเกินเรื่องที่ว่าใหญ่มานี่แล้วเนาะอ่ะตามต่อบาทนี้รั่วๆบาทนี้ มามาอย่าเฝ้าใจฮ้อนอย่าเฝ้านี้จากกันมาเบิ่งบาทนี้บ่สาธยายแล้ว ตามต่อตามติดของเซียนหนุ่มแตกสามตัวสองรอบรอบ ลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ต่อด้วยลาวสามัคคี โอ้ต่อด้วยลาว วี ไอ พี สามตัวแตกสองรอบติดจัดไปมื้อนี้ว่าจังใดเซียนหนุ่ม ไปคือ ไปคือเก่าบ่ไปคือเก่าแล้วเนาะเซียนหนุ่มให้มารูดลาวสามัคคี รูดสามลาว จัดกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง รูดสามลาวศูนย์กับสองสองตัวสี่หางศูนย์ห้าศูนย์หกสองห้าสองหกเบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวสามหางศูนย์สองห้าศูนย์สองหกศูนย์ศูนย์สองสองตัวเน้นไป สองหางเน้นที่สองรูดที่สองเน้นไปสองห้าสองหกสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวศูนย์สองห้าแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เอาละได้บาทนี่เอาละได้บาทนี่เนาะ ไปรั่วๆได้บาทนี้พ่อแม่พี่น้องคะ มามาตามต่อตามติด ตามต่อตามติดของเซียนหนุ่มผ่านไปกับขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่ม ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกับขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของน้องน้ำเงินเตรียมตัวพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวแคปหน้าจอรัวๆไปเลยเวลายาวแล้วหลายแล้วเว้าโดนอยู่เพราะว่ามันเป็นคลิป ที่ว่าเฮาเปลี่ยนแปลงสถานะเนาะ เปลี่ยนแปลงสถานะ น้ำเงินคนสวยรวยทรัพย์เข้าสองรอบติดมือนี้มาตามต่อตามติดผู้ใดสิไปกับ น้ำเงินคนสวยรูดสามลาว สองกับเก้าสองตัว หกหางสองสี่สองห้าสองหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองสี่สองห้าสองหก แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของนับเงินคนสวยเน้นไปสามหางเนาะพ่อแม่พี่น้อง คันเว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อเว้าไปแล้วก็ลืมฮอดสนเจ้าของว่าเว้าหยังแน่เนาะ อ่ะแต่ละมือนี่ก็บ่ธรรมดาการสาธยายแนวทางตัวเลข <laughs> กราบขอบคุณขอบคุณน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องต่อไปเป็นของซ่องสุวรรณบาดนี้โอ้ยขอบขอบคุณขอบคุณซ่องสุวรรณเด้อคันบ่ได้เบิ่งของซ่องสุวรรณเลยของเซียนหนุ่มก็เลยสิพลาดเนาะของเพิ่นแตกสามตัวตั้งสองรอบ มื้อนี้ตามต่อตามติดซ่องสุวรรณให้มารูดสามลาว สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง มื้อนี้ มีทุกวัน หนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง หนึ่งสามหนึ่งห้า สามสี่สามห้าเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหาง หนึ่งสามสี่หนึ่งสามห้าหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หนึ่งสี่สามห้าสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสามห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ล็อกกี้พารวยก็เข้าไปเต็มเต็มสามเจ็ดเจ็ดสาม เข้าตัวเน้นตัวเจาะ รอบเรา วี ไอ พี มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิตามของล็อกกิ๊กพารวยตามต่อตามติดล็อกกิ๊กพารวยให้มารูด สามลาว สะหนึ่งกับสามสองตัวสี่หาง หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามแปดสามเก้า เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสาม สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หนึ่ง เอาเน้นไปที่สามรูดที่สามเน้นไปที่สามแปดสามเก้า สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสามแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกยิกพารวยแล้วไปต่อโอ้ประวัติจนบ่ได้ให้เบิ่งประวัติกันแน่นหนาถาวรพ่อแม่พี่น้องค่ะคุณน่ะเข้าดีเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้กำลังเดินดี เดินดีค่ะเดินดีเพราะว่ามีทุกวันแล้วก็ หลังจากที่รูดสามเล่านี่ เข้าทุกคนเกือบจะ ไปได้หลายรอบพร้อมสองรอบสามรอบบ่รอบไปรอบเดียวคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาของเลขมีที่มาเข้ารอบ ลาวสามัคคีตรงๆเนาะศูนย์ศูนย์ค่ะมือนี้มือใหม่ไปใหม่ ใครจะตามของเลขมีที่มาแคปหน้าจอเลขมีที่มาให้มา รูดสามลาว เจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหางเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เจ็ดศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเจ็ดเก้าศูนย์ แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยหนุ่มหน่อยหนามนคนรูปรอเนาะของชอเชษชัย ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ของเพิ่นเป็นจังใดประวัติเบิ่งจักน้อยหน่อยเด้อ เพิ่นบัดสิว่าคือบ่เบิ่งประวัติข่อยแหน่ซั่นบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ เพิ่งจะมาหลุดสามน้อยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ชอแช่ใจให้มารูด สามหน่อย อุ้ยสามน้อยพะนะรูปสะรูดสามลาว สองทุ่มครึ่งคืนนี้ แล้วก็สามทุ่มครึ่งเนาะ จัดไปพ่อแม่พี่น้อง สามกับห้าสองตัวสี่หางสามหกสามเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดคือบ่ให้มาเมื่อวานสามเจ็ดเนาะ ให้บ่ถึงตัวนี้ให้สามหกออกสามเจ็ด เบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้า สามตัวสามหาง สามห้าหก สามห้าเจ็ดสามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สามหก ห้าเจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสามห้าเจ็ด แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเราเอ่อเลขลับนางฟ้าเนาะกราบขอโทษขออภัยเลขลับนางฟ้ากับบ่ผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้าตามตัวตามติด เลขลับนางฟ้าให้มารูดสามลาว เก้ากับหนึ่งสองตัว สี่หาง เก้าเจ็ด เก้าแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งสามตัวสามหาง เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดคือบ่ให้มาเนี่ยเนาะหนึ่งเจ็ดมันหันเนาะออกไปแล้ว นี่สามตัวแตกคุณห้องเพิ่นเลขลับนางฟ้า มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เด้อเจ้าเด้อ สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเก้าหนึ่งเจ็ดค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าสาวน้อยคนสวยวัยละอ่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของดารามาดามกับบ่ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิตามของดารามาดามบ่ไปน้ำเจ้าดอกมาดามติ พยานข่อยหงายทองติไปน้ำแน่พ่อแม่พี่น้องไปน้ำแน่ไปน้ำข่อยแน่มาดามให้วันนี้รูด สามลาว ห้ากับเจ็ดสองตัว สี่หาง ห้าสามห้าสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ คือว่าให้มาแล้วมาดามเมืองหัน คำนวณได้จังสันแล้วพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดสามเจ็ดสี่เบิ้ลจะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สี่ห้าห้าสี่ค่ะ เจ็ดสามสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวห้าเจ็ดสามบนแอร์เดี๋ยวอาจจะแตกสามตัวได้พ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามมือนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เขาอยู่ด้านนี้พ่อแม่พี่น้องแปดศูนย์ศูนย์แปดงวดก่อนเนาะวันที่หนึ่ง <laughs> อ่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องไปละบาทนี้บ๊ายบายค่ะ